จะจ้างคุณให้มาเป็นแฟนฉัน
ก็จะต้องแต่งงานกันนะสิ
ไม่รีบอะค่ะ
ใช่ครับแม่
ไปขอหลิวเขาแต่งงานนะจ๊ะ
แต่งงานกับผมนะครับ
อย่ายุ่งวุ่นวายกับหลิวอีก
นี่ลูกๆสองคนกำลังโกหกแม่อยู่เหรอ นี่หลิวทำไมแกถึงได้ดื้อด้านแบบนี้นะแม่สอนกี่ครั้งแล้วไม่รู้จักจำไม่ได้ทำตัวเหมือนน้องสาวแกเลยทั้งน่ารักและก็เรียบร้อยกลับบ้านกับแม่เดี๋ยวนี้เลย
ไม่ค่ะ หยุด ฉันจะจ้างคุณให้มาเป็นแฟนฉัน เออ ที่รัก คุณมาทำอะไรตรงนี้อ่ะ มาคุณมากับฉันมา เร็วสิ นี่คุณ นี่น้องสาวและแม่ฉันเอง แม่คะ นี่พร้อม แฟนตัวเองค่ะ
แฟนหลิวเหรอ ทำไมแม่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าลูกมีแฟนเป็นคนกวาดถนน
ไม่ใช่นะคะแม่ พร้อมเขาไม่ใช่คนกวาดถนนค่ะ เขาเป็นนักแสดง เล่นได้ทุกบทบาทเลยนะคะแม่
แล้วตอนนี้เขาแสดงหนังเรื่องอะไรอยู่อะ
เขา แสดงหนังสั้นไง รับบทเป็น คนกวาดถนน
ใช่ใช่ครับแม่ผมเป็นนักแสดงจริงๆครับ
นี่แหละค่ะแม่ คือเหตุผล ที่หลิวไม่สามารถกลับบ้านกับแม่ตอนนี้ได้ เราสองคนกำลังจะไปทานข้าวด้วยกันค่ะ
ว้ายลูกหลิวถ้าลูกมีแฟนอะเดี๋ยวอีกหน่อยลูกสองคนก็จะต้องแต่งงานกันนะสิ
แม่ค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ คือ หลิวไม่รีบอะค่ะ ขอศึกษาดูใจกันก่อน
แล้วแบบนี้จะให้แม่รออีกนานแค่ไหน
อ๋อ หกเดือนค่ะแม่ ขอเวลาหกเดือน
หกเดือนเลยเหรอ โอ้ แต่ว่าไป เลขหกก็เลขกำลังสวยนะ ถ้างั้นน่ะ เราจะต้องมาทำความรู้จักกันหน่อยละ แถวเนี้ยมีร้านอาหารพอดีเดี๋ยวลูกสองคนไปทานข้าวกับแม่ ไปเยดา
ไม่น่าหาเรื่องใส่ตัวเลย
ผมไม่เข้าใจ ทำไมคุณไม่บอกความจริงกับแม่คุณไปแล้วนี่ เราต้องอยู่ด้วยกันหกเดือนเลยเหรอ
เออคุณ คุณช่วยฉันก่อนเถอะนะ นะ คุณอยากได้เงินเท่าไหร่ ฉันให้ได้หมดเลย
ผมทำไม่ได้หรอกนะแล้วอีกอย่างถ้าแม่คุณถามผมเรื่องเกี่ยวกับคุณล่ะ ผมจะตอบแม่ยังไง ผม ไม่รู้จักคุณด้วยซ้ำ
นี่คุณ คุณไม่ต้องตอบอะไรเลย ทำหน้าซื่อๆ นั่งเฉยๆก็พอ เอ่อ คุณอย่าทิ้งฉันตอนนี้เลยนะ ช่วยฉันหน่อยเถอะ
ถ้างั้น ก็เอาเงินมาสิค่าจ้างผมอะ
คุณ ทั้งเนื้อทั้งตัวฉันอะไม่มีสักบาทเลย แปะไว้ก่อนนะ
งั้น ผมก็ต้องบอกความจริงกับแม่คุณแล้วแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ก็ได้ ทั้งเนื้อทั้งตัว ฉันมีแค่นี้ ถ้าไม่เอาก็ตามใจ
เงินนี่มัน ใช้แก้ปัญหาได้ทุกเรื่องเลยเนาะ ป้าครับที่รักไปหาแม่คุณกันเถอะ
ไหนเล่าให้แม่ฟังหน่อยสิว่าไปพบรักกันที่ไหนอะ
คือ หลิวเห็นเขาในละครนะคะก็เลยทักเขาไป ตั้งแต่นั้นมา เราก็ได้คุยกันค่ะ
อ๋อ ดีจัง แม่ว่าเราไปตรงนู้นกันหน่อยดีไหมเผื่อจะได้สั่งอาหารอะไรเพิ่มเติม
อ๋อ ได้ครับแม่
ลูกไม่ต้องตามไปจ้ะ รอแม่อยู่ตรงนี้แหละ
ค่ะแม่
ไปกันจ้ะ นี่เรารู้ไหมว่าแม่รอเวลานี้มานานมากแล้วแม่อยากให้หลิวแต่งงานแล้วก็มีลูกสักที แต่ พอแม่ถามหลิวทีไรหลิวเขาก็บอกแต่ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แต่พอมาถึงวันเนี้ยแม่ตื่นเต้นมากเลย พร้อม ลูกเอาแหวนนี้ไปขอหลิวเขาแต่งงานนะจ๊ะ
เออคือแม่
ไม่ต้องเกรงใจแม่รับไว้เลย หลิวเขาจะได้รู้ว่าพร้อมรักหลิวจริงไงล่ะ
คือ ผมไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยอะครับ
เรื่องนั้นน่ะไม่ต้องห่วงทั้งค่าสินสอดแล้วก็เรื่องค่างานแต่งงานเดี๋ยวแม่จัดการให้พร้อมทุกอย่าง ลูกเป็นถึงดาราดังอะเรื่องแค่นี้ทำไมแม่จะทำให้ลูกไม่ได้ แม่ฝากด้วยนะ
ที่รักครับ ผมกลับมาแล้ว
ค่ะ
ผมจะขอคุณแต่งงาน แต่งงานกับผมนะครับ
อะไรนะ
แม่รอช่วงเวลานี้มานานมากแล้ว แม่จะได้อุ้มหลานสักที
นี่ คุณไปเอาแหวนเนี่ยมาจากไหน
ก็แม่คุณไงให้ผมมา
แม่ หลิวบอกเลยใช่ไหมอย่ายุ่งวุ่นวายกับหลิวอีกแม่ไม่เข้าใจหรือไง โอ๊ย หลบสิ
นี่ แล้วเราไปบอกเขาทำไมว่าแหวนนั้นเป็นของแม่
นี่นี่แม่เอาแหวนให้มันเหรอ แล้วค่าข้าวของเราล่ะคะ เราไม่มีตังค์แล้วนะ
เดี๋ยวก่อนครับ นี่ สำหรับค่าอาหารครับ
ขอบใจมากจ้ะ นี่เห็นไหมล่ะเห็นหรือยังว่าพร้อมอ่ะเขาเป็นคน perfect แค่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวก่อน คุณเหนียวออกมาทำไม
คุณไม่เข้าใจฉันหรอกถ้าคุณไม่มีแม่อย่างฉันอะ ฉันอยากทำในสิ่งที่ฉันอยากทำแต่ก็ไม่เคยได้ทำสักอย่าง ไม่ได้รับอิสระ ต้องให้แม่ตัดสินใจทุกอย่าง
งั้นแสดงว่า คุณไม่เคยมีคนรักสินะ
ใช่ ไม่เคย ไม่เคยเจอใครที่ถูกใจ นายเข้าใจไหม
แต่ แม่คุณก็ไม่ได้ทำสิ่งที่เลวร้ายกับคุณนะผมว่า แม่คุณ หวังดีจริงๆ
โอ๊ยช่างมันเถอะเขาจะหวังดีหรือจะหวังอะไรก็แล้วแต่ ฉันขอโทษนายด้วยแล้วกันนะ ที่พานายมารับรู้เรื่องพวกเนี้ย แล้วขอโทษนายด้วยที่ทำให้เสียเวลา ฉันไปละ
เดี๋ยวก่อน ไอ้เรื่องเงินนั่นน่ะผม ไม่ได้ต้องการหรอกนะ ผม อยากช่วยคุณจริงๆ
เพราะว่าฉันอะ
เดือนแล้วนะ
รบกวนการทำงานของนายมามากพอละ
พอดีผมเลิกงานแล้วน่ะไปเดินเล่นพูดคุยกันหน่อยไหม เดี๋ยวผม เป็นผู้ฟังที่ดีเอง
ก็ได้
แม่คะ หนูมีเรื่องสำคัญจะบอก คือพี่โกหกเรื่องแฟนแล้วก็เรื่องแต่งงานค่ะ
เราเอาอะไรมาพูดอ่ะ
ผู้ชายคนนั้นน่ะ มันไม่ใช่นักแสดงนะคะ จริงๆแล้วมันเป็นแค่ผู้ชายกวาดถนนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งค่ะ
เฮ้ยตายอันนี้มันเรื่องจริงเหรอ แล้วตอนนี้มันอยู่ไหนพาแม่ไปหามันเดี๋ยวนี้
ได้ค่ะ มานี่เลยค่ะแม่
นี่แกกล้าดียังไงมาเล่นละครตบตาฉัน มีหน้ามาบอกว่าเป็นดาราที่แท้เป็นแค่คนกวาดถนนอะ
แม่คะเขาไม่เกี่ยวนะคะ หลิวสามารถอธิบายได้
ฉันรู้จักแกดียายหลิวแกไม่ต้องมาอธิบายอะไรทั้งนั้นน่ะ ดูอย่างน้องแกสิมีสามีเป็นถึงหมอเดี๋ยวนี้สบายเป็นเจ้าหญิงไปแล้ว
ที่รักทางนี้ค่ะ
ฮะนั่นสามีคุณเหรอ
ใช่เขาเป็นหมอเลยนะ
คือผมรู้จักเขาน่ะเขาเป็น ช่างทำสีรถยนต์ เฮ้ยเน่ทางนี้
นี่มันอะไรกันน่ะฉันว่าเธอเข้าใจผิดแล้วล่ะ
ผมพูดความจริงนะครับเขาเป็นช่างทำสีรถยนต์แถวบ้านผม
นี่เนเธอช่วยบอกเขาสิว่าเขากำลังเข้าใจผิดอะเธอขับรถหรูแล้วก็แต่งตัวดีมาทุกวันเธอจะเป็นช่างทำสีรถได้ยังไง
คือแม่ครับ เรื่องที่เขาพูดเป็นเรื่องจริงครับ คือผมเป็นช่างทำสีรถ แล้วก็รถที่แม่เห็นทุกวันเป็นรถของลูกค้าครับ
นี่มันอะไรกันอะ นี่ลูกๆสองคนกำลังโกหกแม่อยู่เหรอ
แม่หลิวเบื่อที่ต้องโกหกแม่แล้วค่ะ แม่ให้เราเลือกชีวิตคู่และใช้ชีวิตด้วยตัวเองได้ไหมคะ ที่น้องต้องโกหกอ่ะมันเป็นเพราะแม่
แม่คะ หนูไม่อยากโกหกแม่อีกแล้ว ถ้าหนูไม่ทำแบบนี้ แม่ก็ไม่ยอมหนูสักที แม่ให้หนูไปใช้ชีวิตของหนูเถอะนะคะ
การรักลูกแบบผิดๆมันทำร้ายชีวิตเขามากเลยนะครับ ผมขอโทษด้วยที่ต้องพูดแบบนี้
แม่ ให้เราสองคนใช้ชีวิตด้วยตัวเองเลือกชีวิตคู่เองได้ไหม คนเราอ่ะไม่มีใครอยากโดนบังคับตลอดไปหรอกนะคะแม่
แต่สิ่งที่แม่ทำไปทุกอย่างอะเป็นเพราะแม่รักลูกสองคนมากแม่ถึงได้ทำแบบนี้ แล้วลูกรู้ไหมตั้งแต่พ่อลูกเสียไปแม่ก็ดูแลลูกสองคนเองแม่มีความหวังดีที่อยากให้ลูกสองคนประสบความสำเร็จในชีวิต แต่แม่ไม่คิดเลยว่าสิ่งที่แม่ทำไปอ่ะ มันกลับเป็นการทำร้ายลูกสองคน ต่อจากนี้ไป แม่จะให้ลูกเลือกทางเดินชีวิตเอง แล้วลูกก็เลือกคนที่ลูกรักที่ลูกชอบนะแม่ขอโทษลูกด้วยนะ
ค่ะ ขอบคุณแม่มากนะคะที่เข้าใจเราสองคน ขอบคุณมากนะคะแม่ ไปกัน
ในที่สุดก็ได้เปิดใจคุยกันสักที ผ่านไปด้วยดีเลยนะ
ขอบคุณนายมากนะที่ทำให้ฉันได้คุยกับแม่
ผมไม่รู้จะพูดอย่างนี้ดีไหม ผมพอจะมีโอกาสได้รู้จักคุณให้มากกว่านี้ไหม แต่ถ้าคุณรังเกียจคนกวาดขยะแบบผม ผมก็เข้าใจนะ
ไม่ ไม่เลย อย่าดูถูกตัวเองสิ คนเราก็มีคุณค่าในตัวเองกันทั้งนั้น
งั้นคืนนี้ ไปทานข้าวกับผมนะครับ
ได้ค่ะ